สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้สิพาพี่น้องไปย่างออกกำลังกาย ไปเก็บอ่าใบมะกอกจ้ะ คอยเอิ้นว่าใบผักกระโดนพร้อม เพราะว่ามันฝาดคือใบผักกระโดนพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นใบที่คล้ายๆใบมะกอก เดี๋ยวเราสิไปเก็บกันค่ะพี่น้อง เอ่อในซอยที่ย่างไปทางพุ่นจ้ะ เอ่อใช้เวลาเดินประมาณสิบกว่านาทีที่พี่น้องจ้าค่อนข้างไกลจ้ะ แต่ว่าก็สิพาย่างไปจ้ะ ไปไปกันจ้ะ มีตะกร้า โอเค พี่น้องจ้ามื้อนี้เอ่อมันครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มครึ้มฝนหมดมื้อหมดเว็น บ่ค่อยมีแดดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวข้ามถนนก่อน ทั้งท้องฟ้าพี่น้องจ้า จะว่าเมฆมาแต่ไส มองตากล้อง มีตะกร้าเฮา เอากรรไกรไปนำจ้ะพี่น้อง โอเค ไปพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้างหน้าเนาะ ดูข้างหน้าทางเดินไป เนี่ยทางไปโรงเรียนน้องลูกซ้ายล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิข้ามถนนไปจ้ะ ไปข้ามหม่องใดก็ได้ถนนเนี่ย แล้วแต่สะดวก อันนี้ก็ป้ายรถเมล์จ้ะพี่น้องป้ายรถเมล์ รถมาก่อน รถก็แล่นมาสองคันสามคัน โอเคจ้ะ โอเคข้ามได้ตอนนี้ อันนี้ก็อีกซอยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่เขาไปย่างย่างไปทำงานไปซอยนี้ก็ได้จ้ะ ค่ะแต่ว่ามื้อนี้สิไปทางพี่ จะไปทางใดก็ไปได้หมดแหละแต่ว่า สิไปทางที่มันไกลกว่าเนาะ มันสิเป็นเป็นซอยไปทะลุหากันได้หมดจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะก็ย่างไปไอ้ของโรงเรียนเนาะโรงเรียนลูกชายก็ย่างไปนี่ ก็บ่ไกลเนาะพี่น้องก็สะดวกสบายจ้ะ นี่แดดออกมาแล้ว แดดออกมาแล้ว มีเมฆเยอะแยะเลยพี่น้องจ้า แต่ว่าฝนบ่ตกเด้ เมฆหลายซื่อมื้อนี้ มันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละ มันก็แบบเฮ็ดให้เราแบบ บ่กล้าออกไปไสย้านฝนตก ใส่เสื้อลายเด้พี่น้อง ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ เสื้อตัวนี้ซื้อแต่อยู่เมืองไทยไอ้สงกรานต์นะ ซื้อใส่สงกรานต์ มื้อนี้วันหยุดจ้ะพี่น้อง ก็อยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านแล้วก็เฮ็ดไอ้ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ไอ้แทงน้ำร้อนมันมันมันรั่วนะพี่น้อง พี่น้องน้ำมันไหล มันไหลซึมออกมาตลอดเวลาต้องคอยซับ ต้องคอยซับช่างเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดมื้ออื่นพะนะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้างหน้า ถ่ายให้เบิ่งหน้าตากล้องนำยืนยันตัวเอง โอเค ดูข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า อืมเขาเจ้าสิต้องการขายบ้านนี่พี่น้องเนี่ย นี่หลังนี่ ผู้ใดอยากซื้อมามาเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังเปิดเปิดบ้านขายอยู่ เนี่ยพี่น้องถนน ถนนเส้นนี้เรียกว่าโคเฮมารามาแหละจ้ะ ตรงไปมันก็จะเป็นทะเลแหละจ้ะพี่น้องย่างทะลุลงไปแล้วพอเหรอ เป็นทะเล เห็นเนินสูงๆอะไรเป็นทะเล เป็นเออภูเขาแรงจิโตโต้ไอแลนด์แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว เนี่ยรถเมล์พี่น้องจ๋า รถเมล์แล่นมาจากนี่แหละซอยนี่แหละซอยที่เขาสิเข้าไปนี่แหละที่เขารอ รอคือรถเมล์คันนี้แหละซุมื้อที่จะไปโรงพยาบาล ออกมาจากซอยนี้ โอเค มาฮอดหม้องนี้มันสิเป็นแยกสามแยกเนาะพี่น้อง อันนั้นก็โรงเรียนจ้ะข้างหน้าของเขาโรงเรียน โรงเรียนลูกชายที่มาเรียน ให้น้องวิวมาเรียนตรงนี้โกฮิมารามาสคูล จ้ะเขาสิเลี้ยวไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่โรงเรียนเขานี่นี่โรงเรียน โอเค เสร็จแล้วเราจะเลี้ยวไปตรงนี้เราจะเลี้ยวไปตรงนี้ นี่ซอยนี่จ้ะพี่น้อง ซอยบางเยดิพี่น้องซอยนี่ ซอยนี้แบบ อยู่มุมสูงนะพี่น้องเพราะรู้มองขึ้นไปเพนเห็นนั่นบ่พี่น้องเนินของ เป็นเอ พื้นที่สงวน สูงสูงงามงามพี่น้องจ้ะ ตอนนี้ก็ <laughs> มังหน้าตากล้องเองเนาะ อืม ทำผู้ใดย่างมาหอดมานำก็เห็นเห็นซอยนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าซอยหยังวะนี่ โอเคพี่น้องไปเมืองข้างหน้า ซอยผู้ดีที่พี่น้องซอยนี่ รู้สึกว่าเรียกว่าซอยเอเวนิว บ้านเพิ่นมีแต่หลังใหญ่ๆ ถนนสะอาดกว้าง น่าอยู่มันบ่แม่นเอ่อ ซอยที่รถสิแล่นผ่านนะพี่น้อง แล่นผ่านผ่านแต่เฉพาะแบบบาง บางคันเท่านั้นเองไม่ใช่ถนนใหญ่นะมันก็เลยแบบ เงียบน่าอยู่ พี่น้องเห็นบ่ บ้านเขาเจ้าเมืองเมืองทางยาง มันจะ ทางยางแล้วก็ สำหรับดอกไม้ปลูกดอกไม้ เห็นทั้งสองฝั่งเลยจ้ะ งามบ่พี่น้อง นี่ลางเทื่อกันพากันเอาย่างออกกำลังกาย ลางเทื่อกันย่างไปฮอดทะเลดิพี่น้องจ้ะ ย่างไปพุ่นก็เป็นทะเล ทะลุลงไปไปซอยใดก็ได้ ทะเลมิชชั่นเบย์ หาดมิชชั่นเบย์จ้ะ ฟังเสียงจักจั่นฮ้องจิ๊ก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 อยู่พี่น้องจ้ะ เสียงจักจั่นจักจั่นร้องจิ๊ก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  อืม พี่น้องจ๊ะ ต้นใบมะกอกที่เฮาว่าเนี่ย อยู่ข้างหน้าเฮานี่จ้ะ ต้นมะกอกหรือว่าเขาเรียกว่าต้นผักกระโดน ต้นนี้แหละจ้ะพี่น้อง เบิ่งใบนี่เต็มอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาสิเก็บดิพี่น้องจ้ะ นี่พามาเบิ่งคัก นี่จ้ะ นี่เก็บให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่ เดี๋ยวเอากรรไกรตัดเอา เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เขามาเก็บเดี๋ยวไม่ได้ข่อยคนเดียวนี่ล่ะ เห็นบ่นี่ เดี๋ยวเราสิตั้งกล้องดีๆ เก็บ ขอบคุณนะพี่น้องที่ย่างย่างมาเป็นหมู่ แต่ว่า เราสิเก็บใน อีกวิดีโอหนึ่งนะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ตามชมตามชมค่ะ ต้นมะกอกต้นมะกอก เดี๋ยวเก็บให้มันจักต้นก่อนจักดอก เนาะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวสิ เฮ็ดวิดีโอเก็บอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะ